การสร้างโครงเรื่องเนี่ยที่ดีเขาบอกว่าให้มีคำขึ้นต้นตื่นเต้นตรงกลางกลมกลืนสรุปจบจับใจโดยมีการแยกเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นต้นเนื้อหา แปดสิบถึงเก้าสิบ สรุปจบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเรื่องของการสร้างโครงเรื่อง คำทักทายนี้ต่างหากนะที่ผมบอกว่าต้องทักที่ประชุมไม่เกินสามถึงสี่ แต่โครงเรื่องจะมีอยู่สามอย่าง สมัยเด็กเราเขียนเรียงความใช่ไหมครับเรียงความ ก็ต้องมีคำนำเนื้อหาสรุปจบคำนำเนื้อหาสรุปจบ การพูดที่ดีเหมือนกันนะควรมีคำนำเนื้อหาสรุปจบ เช่นอะไรฮะเขาให้แนะนำตัว เราขึ้นเลย บางคนอยู่พะเยานะกวางพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงปวงสูงพ่อขุนงามเมืองงามในเรื่องกรุสลา นี่เป็นคำขวัญของจังหวัดพะเยาที่ดิฉันเกิดที่นั่นแหละค่ะ แล้วก็เล่าลำดับไป แล้วสรุปจบ ก็อาจจะต้องสร้างความประทับใจ เช่นคำคม หรือ คติประจำใจสำหรับคติประจำใจของดิฉันนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นค่ะ แล้วลงไปคนก็ประทับใจ ว่าอ๋อ ไอ้นี่คติประจำใจมันแปลกๆใช่ไหม ต้องต้องมีพวกนี้ และคำขึ้นต้นกับคำนำเนี่ยเช่นเมื่อกี้ผมบอกเนี่ยใช่ไหม คำขึ้นต้นต้องมีอะไร ภาพหัวข่าวคำคมบทกลอนบทกวีสร้างบรรยากาศด้วยอารมณ์ขันแล้วก็ คำถามให้เกิดความสงสัยหลีกเลี่ยงการโอ้อวดการตื่นตัวแล้วก็การถ่อมตัว นี่คือการพาดหัวข่าว เช่นบทกลอนที่ผมบอกคำขวัญพะเยากวางพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงปวงสุขพ่อขุนงามเมืองงามในเรื่องดอยบุษราคำนี่คือคำขวัญของจังหวัดพะเยา เพียงแค่สี่บทก็ทำให้เรารู้แล้วว่าจังหวัดพะเยาของเรามีดีอะไรนะฮะ ตรงกลางคือขึ้นต้นปุ๊บเนี่ยให้สอดคล้อง แต่ทุกอย่างไม่ถือว่าเป็นความผิดนะถ้าสมมติเราจำไม่ได้เออคำขวัญเราก็จำไม่ได้จริงๆนะใช่ไหมกวางพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงปวงสวงพ่อขุนงามเมืองงาม งาม งาม จำไม่ได้ แต่เราจะเป็นนักพูดหรือเราเป็นนักสื่อสารที่ดีเนี่ยไม่ถือเป็นความผิดร้ายแรงต้องมีไหวพริบปฏิภาณเช่นกวางพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงปวงสูงพ่อขุนงามเมืองงาม งามนี้เป็นเพียงแค่ สามบทของบทกลอนของจังหวัดพะเยาก็ทำให้เรารู้แล้วว่าจังหวัดพะเยาของเรามีดีอะไร เราต้องผ่านไป หรือ กวางพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง ปวง นี่เป็นเพียงแค่สองบทของคำขวัญจังหวัดพะเยาก็ทำให้เราทราบแล้วว่า จังหวัดพะเยามีดีอะไรเห็นไหมฮะต้องผ่านไปแล้วเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ กวาง กวาง นี่เป็นเพียงแค่คำคำเดียวของคำขวัญจังหวัดพะเยา ผมไม่ต้องพูดดีกว่านะฮะ นี่มันเกินไปแค่คำคำเดียวเป็นคำขวัญนะ อันนี้มันก็เกินไปนะนี่คุณผ่านผ่านเลยไม่ต้องอ้างคำขวัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นต้นเนี่ยต้องต้องให้ประทับใจ เช่นอะไรฮะเออผมชอบผมชอบอาจารย์ นิพนธ์ ศศิธรนะเสียชีวิตไปแล้วท่านหัวล้านนะแล้วก็เหมือนกับสำซองสีใสนะฮะบุคลิกของท่าน อาจารย์พิยวัฒน์เนี่ยเป็นพิธีกรและงานนั้นเนี่ยฝนตกนะเป็นหน้าฝนฝนตกแล้วคนมาน้อยมากเวลานัดประชุมเก้าโมงคนมาน้อยมาก อาจารย์พิยวัฒน์ก็บอกอาจารย์รอหน่อยไหม คนมาน้อยอ่ะ เดี๋ยวค่อยสักประมาณเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวให้คนทยอยมาอาจารย์บอกโอ้พิยวัฒน์เริ่มแล้ว เริ่มแล้วไม่เป็นไรตรงเวลา พอ เชิญพิธีกรเชิญอาจารย์นิพนธ์ ศศิธรเสร็จอาจารย์นิพนธ์ ศศิธรก็เริ่มเลย ท่าน พิธีกรและ แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย เมื่อสักครู่นี้ท่านพิธีกรได้ปรึกษาผมว่าคนมาน้อยเลยเกินก็อยากให้เลื่อนเวลาแต่ความจริงไม่เป็นไรหรอกนะ แค่ผมมาคนเดียวก็ล้านหนึ่งแล้ว หัวล้านเลยก็ลูกหัวล้านหนึ่งแล้วผมมาคนเดียวก็ล้านหนึ่งแล้วคนในที่ประชุมมีหัวเราะเต็มไปหมดเลย เปิดฉากเนี่ย คนเนี่ย มีอารมณ์ครับอ่าพี่จะถ่ายรูปนะไม่บอกแล้วถ่ายผมมีท่าเฉพาะ <laughs> ถ่ายไว้เลยนะผมมีท่าเฉพาะ หรือใครนะ การขึ้นต้นต้องให้สอดคล้องกับเนื้อหาผมบอกแล้วขึ้นต้นกับเนื้อหาต้องสอดคล้อง เช่นบางคนขึ้นต้นด้วยอะไร อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลงปากหวานหูไม่รู้หายแม้เจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลงกลายเจ็บจนตายเพราะเหน็บให้เจ็บใจ จิ้งหรีดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งตัวมันเล็กๆมันร้องในเสียงไพเราะ เพราะจริงพวกเราคงได้เจอจิ้งหรีดกันบ้างแล้วนะครับ คุณจะบ้าตาย มันสอดคล้องที่ไหน อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลงปากหวานหูไม่รู้หายแม้เจ็บอื่นหมื่นแสนใจแคลงคลายเจ็บจนตายเพราะเหน็บไม่เจ็บใจ บทประพันธ์นี้มันเกี่ยวเรื่องอะไร การพูด ใช่ไหมครับ พอขึ้นต้นด้วยบทประพันธ์การพูดปุ๊บเนื้อหาจิ้งหรีดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งตัวมันเล็กๆจะบ้าตาย มันไม่สอดคล้องเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำนำกับเนื้อหาเนี่ยต้องสอดคล้องกัน หรือตั้งคำถามให้อะไรนะ ที่คนโดน มีอาจารย์หมอคนหนึ่งเนี่ยเขาให้ไปบรรยายเรื่องมนุษยสัมพันธ์ แล้วผู้ชายเต็มห้องนะเขาวิเคราะห์ผู้ฟัง คนฟังคุยกันเต็มไปหมดเลยพอพิธีกรเชิญปุ๊บคนก็ยังคุย อาจารย์หมอท่านนั้นขึ้นมาพูดเลยในวันนี้นะครับ ผมจะมา พูด ให้พวกเราฟังเรื่องเทคนิคการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของผู้หญิง เงียบกันไปหมดนะ ทุกคนหูผึ่งเลยนะผู้ชายทุกคนหูผึ่ง แล้วแกก็เข้าไปเรื่องของมนุษยสัมพันธ์นะว่าการมีมนุษยสัมพันธ์ประเภทตรงข้ามเนี่ยต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็เปิดฉากเลยโอ้โหโดดเลยนะฮะคนเงียบเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นศิลปะศิลปะสอนกันไม่ได้นะ คนที่ จะเปิดฉากได้ดีเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์เช่นกี้เชิญผมผมก็บอกว่าอย่างผมไม่ต้องเชิญก็ได้จุดธูปดอกเดียวก็พอบางคนก็หัวเราะนี่คือการการขึ้นมาเห็นไหมฮะด้วยการใช้ อารมณ์ขันหรือว่าใช้ความบันเทิงสอดแทรก เนื้อหาต้องลำดับทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตอย่างวันแรก วันที่สองเขาให้ให้เราแนะนำตัวเองใช่ไหมครับ เราต้องพูด ใครที่แนะนำตัวเองดี เชื่อไหมว่าการแนะนำแค่ห้านาทีสามนาทีเนี่ยบางคนได้เป็นประธานเลยถ้าคนนั้นเนี่ย แนะนำให้มันกินใจอ่ะ สามนาทีเนี่ยเป็นประธานเลย ขึ้นต้น เนื้อหา